พี่คิวพี่เอิร์นหายไปไหนอ่ะ บ้านเงียบมากเลย นี่ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ หรือว่าจะอยู่ห้องนอนหึอยู่ห้องนอนหรือเปล่า ไหนอ่ะ เอ้า ไม่มี เฮ้ยพี่คิวพี่เอิร์นไปไหนวะ หรือว่าอยู่ห้องแต่งตัวหึไหน อุ้ยอยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่นี่ อุ้ยไม่มี หรือว่าซ่อนในเสื้อผ้า ไหนอะ เอ้าไม่มี เฮ้ยพี่เอิร์นพี่คิวไปไหนอะเฮ้ย พี่คิวพี่เอิร์นไปไหนเนี่ย หาทั่วบ้านแล้วยังไม่เจออีก ไปไหนไม่บอกน้องเลยเฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนวะพี่คิวพี่เอิร์นเฮ้ยไปไหนทำไมไม่บอกเหมยลี่เลยอะแต่เดี๋ยวนะเอารถก็มีนี่ อยู่สองคันเลยเอาพี่คิวพี่เอิร์นไปไหนวะเฮ้ยไปไหนกันหมดอะอ๋อพี่คิวกับพี่เอิร์นไปไหนเฮ้ย เฮ้ยหรือว่าอยู่บนนั้นเหรอ เหมยลี่จะตามไปเฮ้ย เฮ้ยไปอยู่กันบนนั้นเลยเหรอโห หรือว่าเขาจะไปเจอกันบนนั้นวะ ไม่ได้ละ จะทิ้งเหมยลี่เหรอ เหมยลี่จะตามไปดีกว่า ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาจะง้อสำเร็จไหม รอเหมยลี่ด้วยนะ เดี๋ยวเหมยลี่กำลังตามไป ว้าว